บางโรคไม่มีทางรักษาแต่สามารถป้องกันได้ดีด้วยการฉีดวัคซีนนะคะ ยิ่งฉีดครบยิ่งป้องกันได้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิราพรเถาทิพย์จากคลินิกสูตินรีเวชและกุมารเวชโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ วันนี้อยากเชิญชวนทุกท่านทำความเข้าใจเรื่องสำคัญ ทำไมทุกคนถึงควรฉีดวัคซีน วัคซีนไม่ใช่สำคัญเฉพาะเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็ควรได้รับวัคซีนตามช่วงอายุ เพราะวัคซีนช่วยป้องกันโรคร้ายแรง เช่น ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก มือเท้าปาก โรคปอดอักเสบ มะเร็งปากมดลูก HPV โรคงูสวัด โรคอีสุกอีใส วัคซีนช่วยอะไรได้บ้าง 1. ลดโอกาสการติดเชื้อ 2. ลดความรุนแรงของโรค 3. ป้องกันการแพร่ระบาดในครอบครัว บางโรคไม่มีทางรักษา แต่สามารถป้องกันได้ดีด้วยการฉีดวัคซีนนะคะ ยิ่งฉีดครบ ยิ่งป้องกันได้ดีค่ะ ถ้ายังไม่แน่ใจว่าควรฉีดวัคซีนอะไร หรือฉีดครบหรือยัง แวะมาปรึกษาที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ได้นะคะ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ดูแลด้วยหัวใจเพื่อคุณและครอบครัว